รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับเราพบกันเป็นประจำครับเพราะว่าเราอยากจะค้นหาว่าธุรกิจของคนไทยเนี่ยนะครับในยุคที่สู่ความเป็น digital disruption จำเป็นต้องดิจิทัลธุรกิจตัวเองเนี่ยไปเรื่อยๆในโลกใบนี้นะครับและหลายครั้งที่เรามักจะพบเกี่ยวกับเรื่องของพยายามทำสิ่งใหม่ๆใส่นวัตกรรมเข้าไปใหม่ๆใครจะเชื่อครับสักวันหนึ่งเนี่ยจะมีนวัตกรรมที่เรากำลังบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังดูแลสุขภาพด้วยมันไม่ใช่เรื่องยาไม่ใช่เรื่องอะไรเลยนะครับแต่ฟังดูแล้วสนุกและก็น่าสนใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ
ปกติเนี่ยขนมบ้านเราเนี่ยจะไม่ค่อย
อืม
เรียกว่ามีส่วนผสมของน้ำมันส่วนผสมของสารที่เราไม่พึงประสงค์หรือวิตามินจะไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับ
อ่า ครับ
ขนมพวกนี้เนี่ยเป็นผลไม้
อืม
100%
ผลไม้ 100%
หรือเป็นโยเกิร์ต 100% ยังเรียกได้ว่ามีประโยชน์เท่ากับของสดแทบจะทุกประการเลยครับ
อืมอ่า เห็นกล่องแล้วน่ารักสดใสดูไปตอนแรกคล้ายๆขนมกรุบกริบ
ครับครับ
<laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่ใช่ไหมครับ
จริงๆก็เป็นขนมอะครับแต่ว่าเป็นขนมเพื่อสุขภาพ
อ่า อ๋อ
ปกติเนี่ยขนมบ้านเราเนี่ยจะไม่ค่อย
อืม
เรียกว่ามีส่วนผสมของน้ำมัน
อ่า
ส่วนผสมของสารที่เราไม่พึงประสงค์หรือวิตามินจะไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ขนมพวกนี้เนี่ยเป็นผลไม้
อืม
100%
ผลไม้ 100%
หรือเป็นโยเกิร์ต 100% ยังเรียกได้ว่ามีประโยชน์เท่ากับของสดแทบจะทุกประการเลยครับ
อืมอ่า โอ้อย่างนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นจากการที่เราทำอะไรขึ้นมาเป็นอย่างแรกก่อนกับธุรกิจตัวนี้
ครับครับ ธุรกิจตรงนี้เริ่มต้นตอนนั้นเนี่ยเราต้องการจะทำตลาดต่างประเทศก่อนเรื่องตรงๆว่าเราเห็นว่าตลาดผลไม้ไทยไปประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างบูมเลย
อืม ครับ อืม โอ้ใช่
นะครับแต่ว่าคนจีนก็เริ่ม
<laughs> อืม
อยากนอกจากทานผลไม้จากทุเรียนสดแล้วอยากทานทุเรียนแปรรูปบ้าง
ครับ อ่าถูก
แล้วทุเรียนแปรรูปตัวหนึ่งที่ได้รับมูลค่าสูงมากคือทุเรียนแปรรูปโดยกระบวนการที่เรียกว่า
อืม
freeze dry
freeze dry
หรือการทำให้แห้งเยือกแข็งสุญญากาศ
อ่า โอ
นะครั้บ
ผมพูดว่าแช่เยือกแข็งได้ไหม
ก็ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าเวลาพูดแช่เยือกแข็งคนจะคิดว่ามันเป็นของเย็นของแข็งไม่ใช่
อาจจะคล้ายๆอ่า อ่า อ๋อจริงๆไม่ใช่อ่า
อันนี้เป็นขนมเป็นเขาเรียก
อ่า
ambient ก็คือกินในอุณหภูมิปกติได้เลย
อ๋ออุณหภูมิปกติอ่าครับอืม
นะครับ เราเคยเห็นทุเรียนแปรรูปเวลาเราไปตามหนองมนไประยองจะเห็นว่ามันจะเป็นทุเรียนทอดซะส่วนใหญ่
อืม อ่า ถูกต้อง
นะครับแต่เดี๋ยวนี้คนจีนเนี่ย
นะ อ่า
กำลังซื้อสูงขึ้น ดูแลสุขภาพมากขึ้น
อ๋อ ใช่ครับอืม
ไม่อยากได้น้ำมันละ
อ๋อ
และอยากได้ขนมที่อร่อยและรสชาติทุเรียนเต็มๆ
อ่า อ่าฮะ
ก็เลยมีกระบวนการนี้ครับในการทำทุเรียนให้มันกรอบให้มันแห้ง
อืม ครับ อืม
โดยสามารถใช้กับทุเรียนสุกได้
อื
แล้วไม่มีน้ำมัน
อ่าฮะ
แล้วหอมเก็บความอร่อยได้เต็มที่เลย
ครับ
อันนั้นคือสินค้าแรกที่เราทำ
นั่นคือตัวแรกเลย
ส่งไปที่จีนใช่ครับ
ทำนานได้ยังครับสำหรับสินค้าตัวแรกเนี่ย
10 ปีแล้วครับพี่
10 ปีแล้วเหรอครับ
10ปีแล้วครับ
นี่ถอยไปตั้งแต่ตอนที่จีนเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาลุยเมืองไทยใหม่ๆเลยยุคนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่อุ้ยขายดีมากๆแล้วก็
เหรอฮะ
เรียกว่ามูลค่าเพิ่มสูงด้วยปกติทุเรียนตอนนั้นผมจำได้ว่าโลนึงประมาณสัก40
อ่า
บาท
สมัยเมื่อ10 ปีที่แล้วนะอ่า
ใช่ฮะทุเรียน freeze dry เนี่ยโลละประมาณ
อ่า
1,200 บาท
โอ้10 กว่าปีพัฒนาจากการที่เราเป็น freeze dry เจ้าแรก
ใช่ ครับจะเรียกว่า
ในเมืองไทย
ต้นๆแล้วกันครับ
เอาต้นๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ฮะทำไมถึงเลือกจับทางมาเป็นลักษณะของผลไม้ freeze dry เจ้าแรก
คือผมต้องเรียนผมจบเศรษฐศาสตร์แล้วเรามองภาพเป็น
อืม โอ้
global scale ว่า
อ่าฮะ
จะทำสินค้าอะไรอันนึงที่คนไทยเนี่ยแข่งได้ระยะยาวเนี่ยต้องเป็นสินค้าที่เป็น
อืม อ่า
Thailand only นะ
อ่า
ต้องเป็นสินค้าที่เป็นเกษตรแปรรูปเพราะคุณจะทำเกษตรเหมือนเราได้เนี่ยคุณต้องมีดินมีน้ำมีอากาศเราคุณทำไม่ได้หรอกถึงแม้คุณจะปลูกได้ก็ปลูกอร่อยเท่าเราไม่ได้หรอกเพราะดินคุณก็ไม่เหมือนเรานะครับเราก็เลยอยากได้เกษตรแปรรูปนะครับคราวนี้จะแปรรูปที่เป็นขั้นต้นๆแบบแช่เย็นแช่แข็งแช่อิ่มหรือไปทอดเนี่ย
ถูก อืม จริงครับ ใช่ อืม อ๋อ เออ อ่าฮะ ครับ
เรามาทีหลังสู้กับคนอยู่ก่อนก็คงลำบาก
ถูกต้อง
ผมก็เลยขออนุญาตไปหยิบกระบวนการที่ 10 ปีที่แล้วเป็นกระบวนการที่แพงที่สุดแล้วก็เรียกว่าล้ำหน้าที่สุด
ครับ อืม อืม
จนถึงวันนี้ก็น่าจะยังอยู่เป็นกระบวนการที่แพงที่สุดแล้วก็เรียกว่าเทคโนโลยีที่สูงที่สุดในการแปรรูปมาใช้ก็คือตัว
อ่า หมายถึงว่า
Vacuum Freeze Dry
คิดเองวิจัยเองหรือว่ามีงานวิจัยอยู่แล้ว
มีงานวิจัยอยู่แล้วแล้วก็จริงๆเขาใช้กับอุตสาหกรรมยา
อืม อ๋อครับอืมอืม
ใช้กับพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแพงๆที่มันจะมีกุ้งมีอะไรอยู่นั่นนะฮะ
อ๋อมีกุ้งอยู่ข้างในอาเหรอ
ก็คือกระบวนการนี้แหละแต่กระบวนการนี้ยังใช้กับผลไม้ไม่เยอะ
อ๋อ เหรอครับ
ครับแล้วถ้าใช้ก็จะอยู่ที่ต่างประเทศ
นะ แล้ววันนั้นเลยคุณโจก็เลยหยิบเอาเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้
ใช่ครับ
เมื่อ10 ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้คือมีแค่เฉพาะทุเรียนอย่างเดียวหรือเปล่าครับเอาแค่เฉพาะ freeze dry ก่อนนะฮะ
โอ้โหวันนี้ ไปไกลมากเลยครับตอนนี้ไปไกล
เหรอครับอืม
เราหยิบทุเรียนมาขายคนจีนเราหยิบมะม่วงมาขายญี่ปุ่น
อา อา <laughs> อา
เราหยิบสับปะรดมาขายยุโรปอะไรเงี้ยครับเราก็
ครับ อะฮะ
อย่างที่ผมว่าเราพยายามจะหยิบผลไม้ให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้า
อืม อ๋อ
กับคนไทยเราก็มองว่าทุเรียนถ้าขายคนไทยคนไทยคงไม่กินเพราะว่าเรากินของสด
ครับ ใช่ คนไทยชอบสด
ใช่
<laughs> ใช่เลยครับ
นะครับ เราก็เลยต้องไปหยิบผลไม้ต่างประเทศมาขายคนไทย
อืม อ๋อครับอืม
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
พีช
พีช
แอปริคอตอะไรแบบนี้ครับคนไทยชอ้บทาน
โอ ครับอืม
แต่ถ้าเป็นแอปเปิลคนไทยชอบทานแอปเปิลด้วยแต่ถ้าเป็นของไทยเป็นเงาะเป็นลำไยเป็นอะไรก็ส่งออกซะส่วนใหญ่ครับมีประมาณสัก
อาแอปเปิลด้วยเหรออ๋อครับ อะฮะ อา ครับ 10
20-30 รายการได้แล้วครับ
ตอนนี้เหรอครับ
ที่เป็นผลไม้นะครับ
ที่เป็นผลไม้นะครับแล้วใส่แบรนด์เข้าไปว่า
ใช่ครับใช่ครับ
Wel-B
ใช่ครับอันนี้คือแบรนด์ที่เราทำตั้งแต่10 ปีที่แล้วเลยครับ
ทำไมถึงเรียกว่าเป็น Wel-B ครับ
เราอยากจะแสดงออกถึงสุขภาพที่ดีคือ well being
Well-being อ๋อโอเคอะฮะ
ครับว่าขนมของเราเนี่ยทานแล้วสุขภาพดีนะไม่ต้องกังวลนะไม่มีน้ำมันนะ
อืมครับ อะฮะ ครับ
ยังสารปรุงแต่งไม่มีนะทานแล้วยังได้วิตามิน
ครับ อืม
เหมือนกับทานผลไม้สด 100% เลยเพราะว่าเราใช้ความร้อนต่ำนะวิตามินซีไม่หายนะ
อือฮึ อะฮะ อ๋อ
อันนี้คือคอนเซปต์ของตัว Wel-B ครับ
ครับครับงั้น10 ปีที่ผ่านมาถือว่า Wel-B เนี่ยกลายเป็นแบรนด์ระดับภูมิภาคไปแล้วยังครับ
ก็เรียกได้อย่างนั้นแอบคิดอย่างนั้นนะครับคือเราก็ในเมืองไทยเราก็ได้รางวัลอย่าง
อือฮึ <chuckles> แอบคิดอย่างนั้นด้วยนะ อะฮะ
PM Award สาขา Best Thai Brand นะครับ
อ๋อครับ
เราไปขายอยู่ในประมาณสักเกือบๆ30 ประเทศทั่วโลกละ
ครับเพราะฉะนั้นถือว่านี่เป็นความสำเร็จใน10 ปีที่ผ่านมาสมบูรณ์แบบเลยนะครับ อย่างนั้นไหม
ก็มีปัญหาด้วยครับ
มีปัญหาใช่ไหมเพราะว่ากำลังจะถามว่าปีนี้
มีปัญหาด้วยมาครับ ครับครับ
เจอโควิดไง
ที่บอกว่า10 ปีที่ผ่านมาเราเจอปัญหามาเยอะแต่เราไม่เคยจะเหนื่อยขนาดนี้เพราะว่าเรามีกลุ่มลูกค้าประมาณ 3-4 กลุ่ม
ครับ
เวลามันพังมันจะพังไม่ค่อยพร้อมกันนะพี่
ใช่ถูกถูกถูกเลย
<laughs> สมมุติว่าต่างประเทศพังเรามีในประเทศในประเทศพังเรายังมีส่งออกมีนักท่องเที่ยวตอนนี้พังหมด
ในประเทศได้ พัง ถูก พังหมดเลยเหรอเหรอ
เพราะอะไรเพราะว่า เราส่งออกต่างประเทศเนี่ย
ฮะ
เขาเรียกว่าสมมติสิงคโปร์ฮ่องกงมาเลอินโดฟิลิปปินส์ลูกค้าเราอะฮะเศรษฐกิจบ้านเขาก็ไม่ได้ดีนักท่องเที่ยวแน่ๆครับไม่มีมา
อืมอืม ฮะ ครับ ไม่มาฮะ
ในประเทศเนี่ยเศรษฐกิจเราก็ถดตัว
ฮะ ก็แย่อีกอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกครับที่มากันทุกด้านทุกมุม
อืม โอ้ครับอืม
ก็สนุกอยู่เหมือนกันครับก็เราก็พยายามปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับก็ต้องบอกว่าโชคดีที่เรามีสินค้านวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ฮะฮะ อืมอืมฮึ ครับอืมฮึ
แล้วนอกจากเรื่องของ Product เนี่ยเราก็มาสร้างเรื่องของแบรนด์สร้างเรื่องของตราสินค้ามีการทำ
อืม อืมฮึ ครับ
co-branding กับทางดิสนีย์อะไรต่างๆมากมายเพื่อทำให้ภาพลักษณ์มันดูสดใสสดใหม่ตลอดเวลาครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าเราต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วเราต้องหาช่องทางที่พยายามไม่ให้ตลาดนี้เงียบอยู่ตลอดเวลาแต่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ยอมรับใช่ไหมครับว่าปีนี้เป็นปีที่มันทุกอย่างมันระดมเข้ามาหมดเลย
ยอดขายผมน่าจะหายไปประมาณไม่ต่ำกว่า 40-50%
เนี่ยนะ
ครับ
เวลาเราพูดยอดขายหาย 40-50% นี่คือเฉพาะยอดขายต่างประเทศหรือทั้งหมดเลย
overall ทั้งหมดเลย
overall ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้
ต้องบอกว่าเราเนี่ยเราขายในนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสนามบิน duty free
ครับ ใช่ ถูกฮะ
นะครับ แหล่งท่องเที่ยวโอ้โหทั้งหมดเลยครับแล้วเวลาไปพร้อมกันหมดเลย
สวนสนุกสถานบันเทิง อ่าใช่ อ๋อครับอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้หายไปหมดเลย
อ่า
เราก็พยายามแก้ไขนะครับเมื่อกี้ที่พี่ถามก็คือว่าทำอย่างไรนะครับเราเจอปัญหาแล้วเราก็พยายามจะถ้านักท่องเที่ยวไม่มา
อ่า ฮะ อ่าฮะ ฮะ
ผมไปขายนักท่องเที่ยวถึงประเทศเขาเลยดีกว่า
อืม เอาไปกัน
เราก็มีไปทำออนไลน์ที่ประเทศจีน
นี่น่าสนใจครับทำไมไปได้ฮะแล้วทำไงด้วยอ่ะ
ครับ ก็ต้องเรียนว่าสินค้าเราเนี่ยพอดีทางจีนที่เป็นคนติดต่อมาทางอาลีบาบาเป็นคนติดต่อมานะครับว่าสินค้าเราเนี่ยทีมงานเขามาเห็นในเมืองไทยแล้วก็ชอบนะครับแล้วก็
อ๋ออาลีบาบาเลยฮะอ๋อฮะ ครับ
ประเทศจีนเนี่ยแม่คนจีนเนี่ยชอบสินค้านำเข้าของคนไทยเพราะเขาเห็นคือคุณภาพ
อ๋อคุณภาพอืม
นะครับก็มาติดต่อเราเพิ่งไปเริ่มขายเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ครับ อ๋อครับอืม
ตอนนี้ก็เป็นแผนระยะกลางในการ
อ่าฮะ
หากระแสเงินสดเข้ามาช่วยเวลาท่องเที่ยวไม่มา
ครับ ครับ
ขนไปขายที่บ้านเขาเลย
อ๋อครับโอ้โหท่านผู้ชมครับคุณโจเนี่ยนะครับดูแล้วแกยังวัยรุ่นหนุ่มอยู่นะฮะแต่ว่าด้วยสิ่งที่พยายามมองหานวัตกรรมแล้วก็หาทางออกไม่ได้แม้ว่าตลาดนั้นต้องพูดภาษาชาวบ้านนะสะบักสะบอมตอนนี้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่แกใช้เป็นเจ้าแรกเมื่อ10 ปีที่แล้วมันจะไม่จบแค่นี้นะครับเพราะสิ่งที่พยายามคิดกันต่อไปของคุณโจเนี่ยมันเกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นอันหนึ่งของโลกก็ว่าได้หรือในอันดับต้นๆอีกต่างหากแต่ตอนนี้ต้องคุยกันในตอนต่อไปซะแล้วล่ะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณโจณัฐวุฒิเผ่าปรีชานะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทโจลี่แฟมิลี่จำกัดในรายการ BTimes ครับขอบคุณครับโจครับ
ขอบคุณคร
ครับผัมครับและทั้งหมดนี้คือ
บ
BTimes นะครับแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่สวัสดีครับ